สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
แอนนี่ บรู๊คเข้าแจ้งความถูกเกรียนคีย์บอร์ดคุกคามนับ สิบ ปี
แซมมี่ควงหนุ่มเที่ยวเชียงใหม่เห็นหน้าหล่อทะลุหน้ากาก
ไบรท์วิน มิว-กลัฟนำทัพคู่จิ้นคว้ารางวัลจากประเทศฟิลิปปินส์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงและพวกเราสองคนพระแพรพัฒน์ค่ะ
นะฮะวันนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ
อืม
ก็มีข่าวหลายข่าวเหมือนกันนะที่นำมาอัปเดตกันนะครับ อย่างเช่นข่าวแรกเกี่ยวโควิด
ใช่แล้ว
สิบเก้า
ถูกต้อง เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เมื่อวานนี้รู้สึกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่เพิ่มขึ้น
อืม
ห้าร้อย อีกแล้วใช่ไหม
ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเหมือนกันนะ
อืมนะ ถูกต้องทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ อันหนึ่งในนั้นก็มีน้าเน็กนะคะที่เขาก็อยากจะตรวจให้ชัวร์ว่าตัวเองเนี่ยติดหรือยัง
ครับ
เพราะทุกวันนี้คำถามในใจของทุกๆคนนะแพรเชื่อว่าจะถามตลอดเลยว่า
คือ อืม
เราติดยังวะ
ฉันติดหรือยังแต่คือช่วงที่ผ่านมามันจะมีเป็นแบบคล้ายๆตัวตรวจที่ก็สามารถซื้อไปตรวจเองได้
เออ อืม ใช
ซึ่ง่มีการมาขายกันเยอะแยะมากมายนะในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็มีหลายคนผมเห็นว่าเขานำไปตรวจเหมือนกัน
อืม
แต่ว่านั้นเนี่ยเขาไปตรวจมาแล้วเป็นยังไง
ใช่ น้าเน็กก็ซื้อชุดแบบนี้ไปตรวจมานะคะ
อืมๆ
แต่ว่ามีเพจดังเนี่ยออกมาเตือนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางอออยหรือว่าทางคุณหมอเนี่ยเขายังไม่อนุญาตให้เราซื้อมาตรวจเองนะเพราะบางทีผลมันอาจจะไม่ตรง
ครับ ครับ
อาจจะมีผลบวกลวงหรือว่าผลลบลวงก็ได้ค่ะ
อืม
คือมันจะอันตรายตรงที่ว่าถ้าสมมติเราเป็นแล้วผลมันไม่ตรงขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเชื่อใจไงไว้ใจแล้วว่าเฮ้ยฉันไม่ติดแต่เราอาจจะเอาไปแพร่คนอื่นได้
อืม อืม ครับ
อะจากข่าวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่ลุกลามไปทั่วประเทศนะคะทำเอาหลายคนเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเลยทีเดียวแล้วก็ต้องมาวิตกกังวลด้วยว่ากลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อเนี่ยรวมไปถึงพิธีกรชื่อดังค่ะน้าเน็กนะคะที่ล่าสุดก็ได้ซื้อที่ตรวจโควิด สิบเก้า มาตรวจด้วยตัวเองหลังจากที่กังวลว่าจะติดเชื้อดังกล่าวพร้อมกับโพสต์ลงใน Facebook ด้วยนะคะซึ่งปรากฏว่าไม่พบเชื้อก่อนจะโพสต์ภาพในภายหลังตรวจนะคะแล้วก็ที่ตรวจให้แฟนๆได้ชมกันแล้วก็ระบุข้อความไว้ว่าพี่ตรวจโควิด สิบเก้า แล้วขึ้นขีดที่ตัว สี่ แปลว่าไม่ติดเชื้อเย่พนักงานเพจน้าเน็กห้าห้าห้าเตรียมตัวตรวจทุกคนซื้อชุดตรวจเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับต่อมาเพจดังนะฮะที่มีชื่อ ที่มีชื่อว่า Drama Addict ครับได้แชร์โพสต์ของน้าเน็กพร้อมระบุข้อความเตือนภัยนะครับว่าการซื้อที่ตรวจลักษณะนี้มาตรวจเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้ แล้วก็ทางออย ยังไม่อนุญาตให้ขายกับประชาชนทั่วไปครับ หลายๆตัวเนี่ยยังไม่มีความแม่นยำมากพอ อาจเกิดผลบวกลวงหรือว่าผลลบลวงได้ ข้อความเนี่ยเขียนไว้แบบนี้ครับ บอกว่าน้าเน็กปัจจุบันชุดตรวจพวกนี้อย.อนุมัติให้ขายกับบุคลากรทางการแพทย์หรือสถานบริการทางการแพทย์เท่านั้น ไม่มีการอนุญาตให้ประชาชนซื้อไปตรวจเอง เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยยังมีความไวและความแม่นยำไม่สูงพอ อาจเกิดผลลบลวง ผลลบหรือว่าผลบวกลวงได้ หากประชาชนเอาไปตรวจเองแล้วแปลผลไม่ถูกต้องหรือติดเชื้อ แต่เกิดผลลบลวงเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่ติดเชื้อจนประมาท แล้วก็นำเชื้อไปแพร่ อันนี้เนี่ยอันตรายมากทั้งนี้ครับภายหลังจากที่เพจ Drama Addict ออกมาโพสต์เตือนน้าเน็กก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จริงๆต้องบอกว่ามันน่ากลัวนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เลยตั้งแต่ระลอกแรกเนี่ยมีเห็นคนเอามาขายตาม
อืม ครับ
Facebook เหมือนกัน ซึ่งเป็นที่ตรวจที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเราบ้างบางคนผลิตเองเอามาออกมาขายก็มี
อืม อ่า
อันนี้ต้องระมัดระวังกันก็ดูกันให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เขาบอกตอนนี้อย.ยังไม่อนุญาตให้เราเอามาตรวจกันเองด้วย
อืม นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอต่อไปน่าจะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับมาต่อกันดีกว่าที่แอนนี่
ค่ะ
บรูคนะครับไม่ได้พูดข่าวของเธอมานานมากแล้วเหมือนกัน
ใช
นะวันนี้กลับมาช่วงนี้แน่นอนเลยว่าก็เมื่อกี้ดูในไฮไลท์กันไปแล้วนะฮะว่าโดนบูลลี่โดนมาพูดพาดพิงในแง่ไม่ดีในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายล่าสุดนี้เธอออกมาบอกว่าเตรียมฟ้องแล้วครับ
่
นักแสดงสาวแอนนี่ บรู๊คครับได้โพสต์ข้อความว่าตนเองเนี่ยได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับหลังจากที่ถูกเกรียนคีย์บอร์ดคุกคามมาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปี ใจความที่เจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ทาง Instagram ส่วนตัวครับมีดังนี้บอกว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน สิบ ปีมี สามพันหกร้อยห้าสิบ วัน แอนเป็นคนที่เงียบและไม่เคยตอบโต้เกรียนคีย์บอร์ดมาตลอดปล่อยให้สนุกสนานกันไปอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยมาตลอดหลังจากเก็บข้อมูลมาสักพักและทบทวนแล้วว่า สามพัน กว่าวันนะฮะ
อืมก็ถึงเวลาที่ต้องปรับการบูลลี่และคุกคามบ้างแล้ว เห็นไม่พูดเลยกระทำกับแอนเรื่อยมา คุณเล่นกัดกันไม่ปล่อยบูลลี่แอนและลูกแอนมา สิบ ปีแล้ว ทำไมคุณยัง move on จากชีวิตแอนไม่ได้เลยงงมาก ล่าสุดข่มขู่ว่ามีผู้ใหญ่คอยดูแลคุณด้วย ถ้าแอนเอาเรื่อง แอนจะบอกว่าคนไม่ดีผู้ใหญ่เขาไม่คุ้มครองหรอกค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อความสะใจ เพราะถ้าจะทำเพื่อความสะใจทำไปนานแล้ว อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรที่ปล่อยไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ร้าย แต่ถ้าทำลายกันไม่จบมันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เนาะอย่าไปทำเลยเนาะบางเรื่องที่แบบมันไม่ดีนะเพราะเรายังไม่อยากให้คนอื่นมาพูดไม่ดีกับเราเลยเราก็อย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่นเขาเนาะ
อืม ใช่เอาจริงๆบางคนแค่โดนทักนิดๆหน่อยๆก็แบบสะเทือนจิตใจแล้ว
อืม
นี่โดนบูลลี่มาสิบปีอะโอ้นานมากเลยนะอ่ะมากันที่สาวคนนี้นะคะกับสาวแซมอ่าสาวแซมมี่นั่นเองค่ะ
อืม ครับ
ล่าสุดไปเที่ยวเชียงใหม่นะ เหมือนเป็นทริปเปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจเบาๆ
อืม
ถึงแม้ว่าจะใส่แมสใส่อะไรตลอดเวลา แต่เราก็ยังตาดีเห็นมาได้ว่าความหล่อเขาทะลุแมสออกมาเลยอาจจะเป็นใครไปดูกันค่ะ คนก็ช่างสังเกตกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นฤกษ์ดีเปิดตัวแฟนหรือเปล่าในช่วงปีใหม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นางเอกสาวแซมมี่ค่ะ เอ่ยปากยอมรับว่ามีคนพิเศษที่กำลังคุยๆอยู่ แถมยังมีภาพมาให้ลุ้นกันตลอดใน Instagram ด้วยนะคะ ว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครกันแน่ และภาพล่าสุดที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ เมื่อแซมมี่เนี่ยจัดทริปไปเที่ยว แล้วก็เช็คอินคาเฟ่ที่เชียงใหม่ พร้อมกับโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มปริศนาค่ะ แล้วก็ยังผลัดกันถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มด้วยทำเอาแฟนๆเนี่ยไปคอมเมนต์ส่งเสียงเชียร์กันยกใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเขินมาก อยากเห็นรูปคู่แฟนละค่ะ รวมทั้งมีคนมาถามด้วยว่าคนนี้เนี่ยแฟนพี่แซมหรอคะอ่ะขนาดทั้งใส่หมวกนะคะ ใส่แมสไม่เห็นหน้าเลย แต่ว่าออร่าความหล่อเนี่ยยังทะลุออกมา เราก็คงได้แค่รอลุ้นละค่ะว่าหน้าหนุ่มคนนี้เต็มๆเนี่ยจะหล่อแค่ไหน ส่วนจะใช่คนรู้ใจของสาวแซมมี่หรือเปล่า คงต้องรอฟังจากเจ้าตัวเอาเองค่ะ คือไม่ใช่แค่ว่าใส่แมสนะ
อืม
เขายังเบลอด้วยนะรูปอะ <laughs> อีกรูปก็คือหันหลัง แต่คนก็ยังซูมเข้าไป
เออเออ
ซูมเข้าไปสืบจนได้อะไม่ว่ายังไงเราอาจจะต้องขอฝาก ฝากเรื่องนี้ให้นักสืบโซเชียลดูนะว่าจะเป็น
นักสืบกันเหรอนักสืบโซเชียล
ไอ จี ของใคร แล้วค่อยเอามาบอกเรา
อืมเขาอาจจะยังไม่ได้แท็กอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
เอามาต่อกันที่ข่าวต่อมานะครับสำหรับคูฮเยซอนนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน่อยหลังจากที่เราได้อัปเดตไปในช่วงที่ผ่านมาแหละถึงเรื่องราวการหย่าร้างกับอดีตสามีนะครับแล้วก็ประเด็นในตอนนั้นที่ หย่าร้างกันไปเป็นเป็นประเด็นที่มันไม่ค่อยจะ make sense สักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นอะไรก็ไปลอง
อ่าใช่
search กันดูได้นะครับแต่ว่านี้ฮะมาพูดถึงหน่อยถึงความรักครั้งใหม่ว่ามีโอกาสที่จะมีหรือเปล่าครับ นักแสดงสาวคูฮเยซอนครับก็เคยผ่านชีวิตการแต่งงานที่ล้มเหลวกับอดีตสามีอันแจฮยอนมาแล้ว แต่ว่าในการพูดคุยในรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า Face ไอ ดี ครับซึ่งออกอากาศในเมื่อ สี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ได้พบกับจุนฮันซึ่งถือได้ว่าเป็นเพื่อนผู้ชายที่เธอสนิทด้วยมากที่สุดในสมัยเรียน ซึ่งเธอก็บอกว่าดีใจมากๆที่ก็ได้พบเจอกับจุนฮันอีกครั้งหนึ่งในรายการนี้ และอยู่ๆเธอก็ได้พูดออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ยังไม่ได้เข็ดกับเรื่องราวความรัก หรือว่าเข็ดกับเรื่องผู้ชาย เพราะถ้าเกิดหากเพราะถ้าหากมีโอกาสเธอก็อยากจะคบผู้ชายที่รักเธอจริงๆ และอยากจะสวมชุดเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์อีกสักครั้งหนึ่งครับ
คูฮเยซอนได้เผยในรายการค่ะว่าในช่วงล็อกดาวน์ถ้าหากว่างมากๆเนี่ยเธอก็จะเขียนรายชื่อคนที่เธอรักแล้วก็อยากให้มาร่วมงานแต่งงานของเธอเพราะถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเธอเคยแต่งงานกับอันแจฮยอนมาแล้วแต่เธอก็ไม่ได้จัดงานแต่งงานเพราะเธอได้บริจาคเงินแทนการจัดงานแต่งงานนั่นเองค่ะโดยคูฮเยซอนนะคะบอกว่าคนที่เธออยากให้มางานแต่งงานของเธอเนี่ยมีราวๆแค่สิบคนเท่านั้นเองโดยคูฮเยซอนนะคะบอกว่าหลังจากที่แยกทางกับอันแจฮยอนไปแล้วเธอก็มีโอกาสได้คุยคุยกับผู้ชายที่เข้ามาจีบบ้าง มีเดทกับผู้ชายบ้าง แต่ว่าผู้ชายคนล่าสุดที่เธอลองคุยคุยด้วยในตอนนี้ เธอก็ไม่ได้ติดต่อกับเขามานานนับเดือนแล้วค่ะ เพราะว่าเธอรู้สึกว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยเข้ามายุ่มย่ามแล้วก็วุ่นวายกับชีวิตเธอมากจนเกินไป ซึ่งเป็นผู้ชายในแบบที่เธอนั้นไม่ชอบเอาซะเลย
โดยคูฮเยซอนครับก็ได้กล่าวปิดท้ายรายการที่ฟังแล้วค่อนข้างจะน่าเห็นใจเหมือนกันครับเธอบอกแบบนี้ก็บอกว่าถึงผู้ชายปริศนาที่ฉันเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอคนนั้นไม่มีใครรู้ว่าคุณเป็นใครบางทีรักแท้ที่ฉันจะได้เจอในอนาคตอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกเพราะบางทีรักแท้ของฉันอาจจะไม่มีอยู่จริงและอาจจะไม่มีผู้ชายคนนั้นอยู่จริงเลยก็ได้
อืมก็ฝากทิ้งท้ายไว้ซะน่าเห็นใจเลยที่เดียว
ใช
เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้เจอรักแท้ไวๆละกัน
ครับ
มากันที่หนุ่มคนนี้บ้างนะคะ กับอัลบั้มของเขาที่ต้องบอกว่าทำลายสถิติเลย แต่ว่าจะทำลายสถิติอะไรและจะเป็นใครต้องไปติดตามค่ะ อัลบั้มเนี่ยชื่อยาวเหยียดเลยนะคะ
ว่าไงฮะ
อัลบั้มที่มีชื่อว่า Divinely Uninspired to a Hellish Extent ของนักร้องหนุ่มชาวสกอตแลนด์ค่ะ Lewis Capaldi ก็ถือว่าเป็นงานเพลงที่มีผู้ฟังแบบสตรีมมิ่งเนี่ยสูงที่สุดในสหราชอาณาจักรประจำปี สองพันยี่สิบ เลย ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่ธรรมดานะคะ เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้ว อัลบั้มชุดนี้ก็รั้งอันดับหนึ่งงานเพลงที่มีผู้ฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งสูงที่สุดมาแล้วเช่นเดียวกัน เท่ากับว่าเดบิวต์อัลบั้มชุดนี้ของ Lewis Capaldi นั้นกลายเป็นงานเพลงที่มีแฟนเพลงในสหราชอาณาจักร ฟังมากที่สุดติดต่อกัน สอง ปีซ้อนเลยค่ะ ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยมีศิลปินคนไหนทำได้มาก่อน
โดยนอกจากอัลบั้มจะประสบความสำเร็จมีผู้ฟังเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปีแล้วครับ ซิงเกิลเพลงที่มีชื่อว่า Someone You Love แล้วก็ Before You Go ของ Lewis Capaldi เองก็ยังเป็นซิงเกิลที่มียอดขายสูงสุดติดท็อป สิบ นะฮะประจำปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาอีกด้วย ในส่วนของสถิติการฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งที่น่าสนใจในสหราชอาณาจักรตลอดทั้งปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบ นี้ครับ ก็คือมีผู้ฟังแบบสตรีมมิ่งเนี่ยในช่วงล็อกดาวน์เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปี สองพันสิบเก้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยยอดของผู้ฟังเพลงสตรีมมิ่งโดยรวมนะครับเฉพาะในสหราชอาณาจักรในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยรวมกันแล้วอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านครั้งเลยทีเดียวครับ แล้วก็
อืมจริงๆก็เป็นสถิติการฟังสตรีมมิ่งแบบที่ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่
เออ
เพราะว่าตอนล็อกดาวน์เนาะเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็ต้องเริ่มหาแพลตฟอร์มวนไป
ใช่ อืมฟังเพลงวนไปอะไรเงี้ยเหรอ เออ
น่าจะเป็นช่วงที่ใดๆก็ตามเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยบูมมากเลยทีเดียวปีนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
อืมๆ ใช่
นี่เริ่มเริ่มโหลดแอปพลิเคชันติ๊กตง TikTok กลับมาแล้วนะ
กลับมาเหรออ๋อจะมาเป็นดาว TikTok อีกรอบหนึ่งเงี้ยเหรอเออ
เริ่มกลับมาแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ
<laughs> ครับ
ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเรื่องราวของคู่จิ้นสุดฟินกันบ้างค่ะ
เรื่องของคู่จิ้นหรือว่าโลกโซเชียลนะฮะต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเวลามีโหวตอะไร
อืม
โอ้โหได้รางวัลมาทั้งนั้นเลย
สู้ตายตลอด
<laughs> วันนี้ก็ได้ไปคว้ารางวัลมาอีกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับคู่จิ้นหลายคู่เลยจากเมืองไทยที่ฟิลิปปินส์ครับ มาดูกันนะครับมีหลายคู่เลยนะฮะเรียกว่าฮอตสุดๆสำหรับคู่จิ้นซีรีส์วายที่ประเทศไทยครับที่ก็ได้รับความนิยมและก็โด่งดังทั้งในและก็ต่างประเทศจนหลายคู่สามารถคว้ารางวัลในงานประกาศรางวัล Voice Point Social Media Awards สองพันยี่สิบ ครับจากประเทศฟิลิปปินส์ครับที่ก็ประกาศออกมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาซึ่งปีนี้ก็มีรางวัลคู่จิ้นซีรีส์วายยอดนิยมเพิ่มเข้ามาด้วยครับโดยก็มีคู่จิ้นสุดฮอตอย่างหนุ่มไบรท์และก็หนุ่มวินคว้ารางวัล Phenomenal Foreign บี แอล Couple of the Year สองพันยี่สิบ ก็คือรางวัลคู่จิ้นซีรีส์วายจากต่างแดนก็สามารถสร้างปรากฏการณ์แห่งปี สองพันยี่สิบ จากผลงานซีรีส์เพราะเราคู่กันมาครองได้ครับ
อืม ตามมาด้วยคู่ของมิว-กลัฟค่ะ แล้วก็ยังมีเต-นิว คริส-สิงโต ออฟ-กัน แล้วก็บิวกิ้น-พีพี ที่เรียกได้ว่าเป็นการคว้ารางวัลแบบยกแพ็กกันเลยนะคะ กับรางวัลคู่จิ้นซีรีส์วายจากต่างแดนยอดเยี่ยม Outstanding for เอ่อ Outstanding Foreign บี แอล Couple of the Year สองพันยี่สิบ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคู่จิ้นหน้าใหม่ด้วยนะคะ อย่างหนุ่มเจฟ วรกมล กับเกมส์เพลย์นะคะ ที่โดดเด่นจากผลงานเรื่อง He She It ตายไม่ตาย แล้วก็ Ingredients ค่ะ จนมีฐานแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถคว้ารางวัลพิเศษนะคะ Rising Foreign บี แอล Couple of the Year สองพันยี่สิบ มาได้ เรียกได้ว่าขึ้นแท่นคู่จิ้นซีรีส์วายหน้าใหม่แห่งปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว
มีคู่จิ้นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะผมว่ามัน่ก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นคู่ผู้ชายผู้หญิงหรือว่าผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิงก็ตามแต่ว่า
ใช อืม
มันสามารถทำให้ผลงานประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตแล้วก็ก้าวไปที่ต่างประเทศได้นะ
จริงๆแอบแอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่าประเทศเราค่อนข้างโดดเด่นในการผลิตซีรีส์วายมากๆเลยอะเพราะว่าแฟนคลับเออแฟนคลับต่างประเทศเยอะมากก็เลยคิดว่า
บางทีประเทศอื่นเขายังไม่ยอมรับนะผมว่าอืม
ถ้าเราดันเรื่องนี้ไปเลยล่ะ
เขาก็ดันอยู่นะ
ส่งออกอย่างเงี้ยดันแล้วก็ส่งออกไปเลยอะเออ
ณช่วงนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะ
อ้าวก็ทำรายได้เข้าประเทศได้อีกทางหนึ่งนะคะ มากันที่สองนางเอกสาวกันบ้างดีกว่านะคะ คุณญาญ่าแล้วก็คุณใบเฟิร์นเขาไปขี่ม้าด้วยกัน
ครับ
แต่ว่านี่จากภาพที่เห็นสาวใบเฟิร์นเธอบอกว่าเธอบินลงมาจากหลังม้าเลยจ้ะล้มลงมาใช่ตกม้านะคะ
อ๋อเธอล้มเนี่ยเหรอตกม้า
งานนี้เจ็บจริง แต่เธอบอกว่าฟินมาก แต่ว่าจะฟินเพราะเรื่องอะไรไปดูกันค่ะ
อีหลังไว้ครับอีหลังไว้อีหลังไว้ อีหลังไว้ครับอีหลังไว้อีหลังไว้
อืม ตกลงมาสูงมากนะคะ ประเดิมเจ็บตัว ต้อนรับต้นปีฉลูกันเลย สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ ที่ได้ประสบอุบัติเหตุตกม้า ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพแล้วก็คลิปลง ไอ จี นะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าคุ้มมาก บินลงมาเลย จุดจบสายแข็ง ซึ่งที่มาแคปชั่นฟินๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนเจ็บตัวเนี่ยมีสาวญาญ่ามาคอยดูแลแล้วก็ประคบน้ำแข็งให้ไม่ห่างเลย เพราะว่าตัวของใบเฟิร์นเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบญาญ่ามากนั่นเองค่ะ ก็เลยฟิน
ยายแอลไม่ได้ตั้งใจนะ มันบินของมันลงมาเองแอลไม่รู้เรื่องจริงๆ ใช่ตกใจมาก เธอเธอบอกเลยว่าฉันไม่ได้ทำเดี๋ยวยายด่าฉัน
ใบทำตัวใบเอง
น่าสงสารนะ
ด้านผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นครับก็เผยกับทีมข่าวถึงอาการของนางเอกสาวว่าในตอนนี้เนี่ยคือแผลที่ช้ำจากการตกม้าก็มีอาการฟกช้ำกว่าวันแรกคือตอนแรกเนี่ยก็รอดูอาการสักระยะหนึ่งแล้วค่อยไปหาคุณหมอเพื่อเช็คให้ละเอียดเพียงแต่ตอนนี้ยังสามารถทำงานได้ตามปกติอยู่ครับ โอ้
โอ้โฮตกลงมาแรงมากเลยเพราะว่า
ย แล้วเจ็บแทนนะ
ม้ากำลังวิ่งแบบด้วยความเร็วด้วย โอ้
แพงขี่ม้าอยู่แล้ว
อา แพ้ขี่ม้าอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดตกแบบนี้คือเจ็บไหมเคยเคยไหม
เจ็บ ไม่เคยตกแบบนี้ เพราะว่าถ้า ถ้าคนขี่เป็นเขาจะมีวิธีมีท่าให้เราร่วงให้มันเซฟที่สุดอะไรอย่างงี้
ร่วงเงี้ยเหรอ อ๋ออันนี้อาจจะเพิ่งฝึก
ใช่ เพราะว่าคือเห็น
เออ กลิ้งลงมาเลย
กลิ้งคลิกลงมาจากด้านหน้าเนี่ย
อืมอืมอืม
โอ้โฮ น่าจะเจ็บมากทีเดียว อะ รักษาเนื้อรักษาตัวดูแลตัวเองดีๆนะคะ
นะฮะอ้าวดูมาที่คุณเปาวลีกันนะครับเห็นบอกว่าในช่วงนี้กลับมาล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งก็มีงานที่ถูก cancel ไปแต่ก็อยากจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเรื่องอะไรมาดูกันครับ เป็นอีกหนึ่งสาวครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แบบเต็มๆครับสำหรับนักร้องสาวเปาเปาวลีครับที่ก็ได้เผยว่าตนเนี่ยก็ถูกยกเลิกงานช่วงปลายปีที่ผ่านมาถึงสิบงานเลยทีเดียวครับก็รู้สึกว่าเสียดายมากเหมือนกันนะส่วนในปีนี้ก็คงต้องมารอดูแหละสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรครับพร้อมเผยถึง plan ว่าจะมีลูกไหมอย่างไรก็บอกว่าอาจจะใช้โอกาสนี้แหละในการพักงานช่วงโควิดปั๊มทายาทเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยก็พยายามจะไม่เครียดแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับ
อืม
คือเราก็แนะนำว่าเราไม่ขายแล้วกัน ที่จริงก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่แบบว่า เออ โควิดมา เราก็มีเวลาว่างมากขึ้น <laughs> มาลองกันอีกสักตั้ง <laughs> ก็คือแบบว่าก็คง เอ่อปล่อยธรรมชาติแหละค่ะ เพราะว่าอายุเราก็ยังยังไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น ยังอยู่ในช่วงที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ธรรมชาติได้ค่ะ ยังไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิด ในในช่วงมาในช่วงโควิดเราก็คง ถ้าเกิดมีก็มีได้ เพราะคุณหมอก็มีที่ปรึกษาอยู่ งานคอนเสิร์ตต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ยกเลิก ยกเลิกค่ะ ก็เรามีประสบการณ์จากครั้งที่แล้ว เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ได้โศกเศร้าหรือว่ากังวลอะไรมากมาย คือเราก็พยายามปรับตัวของเรา ถึงแม้ว่าเราไม่มีรายได้ แต่เราก็พยายามแบบหาช่องทางอื่นๆ เสียดายไหมเสียดายมากค่ะ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนทำงานนะเนาะ เราก็อยากทำงาน ไม่อยากแบบอยู่ว่างๆแบบอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมันเกิดแบบนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับมัน ก็มีคุยกับพี่ๆค่ะ ที่เป็นศิลปินด้วยกันเขาก็โอ้แบบ เขาก็เศร้านะ แบบนอยๆกันไปหลายคน
นะอย่างที่บอกไปแล้วว่าก็ต้องพยายามปรับตัวละกันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม ใช่แล้วนะคะอ่ะมาที่สอง สองคนนี้กันบ้างจริงๆเนี่ยแพรแทบไม่รู้เลยนะว่าเขาสนิทกันฮะสำหรับพี่เอกชัยศรีวิชัยแล้วก็พี่ผัดไทยนั่นเอง
ครับ อืม
คือก่อนหน้านี้เขาไปร้องเพลงในรายการรายการหนึ่งเป็นการร้องคู่กัน
ครับ
แล้วเรตติ้งก็ดียอดวิวเนี่ยถล่มทลายเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเขาจริงๆเนี่ยสนิทกันมาตั้งนานแล้วอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ หลังจากที่พระเอกชัยศรีวิชัยนะคะ มีการไปร้องเพลงคู่กับพี่ผัดไทยในรายการรายการหนึ่ง จนเทปนั้นเนี่ยกลายเป็นเทปที่เรตติ้งแล้วก็ยอดวิวดีนะคะ จนไปเจอตัวกับพี่เอกชัยเข้าก็เลยต้องขอถามถึงความซี้ระหว่างพี่เอกชัยกับพี่ผัดไทยกันสักหน่อยค่ะ โดยพี่เอกชัยนะคะได้บอกให้ทีมข่าวของเราฟังว่าจริงๆสนิทกับผัดไทยมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยเล่นละครด้วยกันเนี่ยก็เริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยพร้อมกับยังฝากบอกพี่ผัดไทยผ่านช่องเรามาด้วยนะคะ ว่าหยุดเปลี่ยนชื่อได้แล้ว
บริษัทเอ็มบริษัทเอ็มพิกเจอร์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน
โอ้ยนานมากนะเมื่อก่อนที่เราเราเล่นละครกัน เล่นละครก็อยู่ในกองนอนกันอยู่ด้วยกันเกยหัวเกยหางกันอยู่ด้วยกันด้วยกันมาตลอดเลยแล้วก็ทราบข่าวว่าเรตติ้งเขาดีมากเลยใช่ไหมเทปเนี้ยอยากทำรายการทีวีคู่กับยายผัดอะอยากอ่านข่าว เพราะป่าว่าถ้าอ่านข่าวคู่กับยายผัดคงขำนะ ข่าวชาวบ้านนะไม่ใช่ข่าวแบบไม่ใช่ข่าวการข่าว ข่าวชาวบ้านอะข่าวแล้วอ่านแล้วไปทะเลาะกันไปเถียงกันไปด่ากันไปอะก็เคยคุยบอกเขาบอกดีนะเธอคือเขาจะเป็นคนแนะมุก ถ้าอยู่ด้วยกันเขาจะนัดมุกกันตลอด อย่างวันนั้นอ่ะ คือตกใจมากพอเจอมันก็วิ่งเข้าไปกอดมันแล้วมันตัวมันเล็กไงก็เลยล้ม ล้มแล้วก็กลิ้งพอกลิ้งเนี่ยไอตอนที่มันอยู่บนป่าไม่เป็นไรตอนป่าอยู่บนมันอ่ะ แล้วนมมันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมมันแบนอยู่แล้วอ่ะ โอ้สงสารยายผัดมากกว่านั้นแต่สนุกนะเขาเป็นคนมีน้ำใจมากๆเป็นคนที่ไม่ไม่เห็นแก่ตัวที่เป็นห่วงก็เป็นห่วงสุขภาพมันแหละดูแลตัวเองเยอะๆอย่าเปลี่ยนชื่อบ่อยนามสกุลอะไรก็ดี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  มัน มันสายมูมาก
อุตส่าห์ฝากบอกกับทางช่องเรามาอย่าเปลี่ยนชื่อบ่อยอ่ะอันจริงๆก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าสองคนนี้เขาสนิทกันมาตั้งนานแล้วนะคะ
อืม ใช่ นะฮะอ่ะวันนี้ครับเดี๋ยวเราปิดท้ายกันนะครับสำหรับใครอยากติดตามข่าวสารในวงการบันเทิง Exclusive เลยนะครับ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะฮะที่ E แล้วก็พิมพ์คำว่า E นะครับส่งมาที่ สี่ สอง สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ก็จะมีคลิปแล้วก็มีข่าวสารต่างๆในวงการบันเทิงมา Exclusive ให้ทุกคนได้ดูกันแบบนี้ทุกวันเลยสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทดลองใช้ฟรีๆได้ ห้า วัน ตรงหน้าจอณตอนนี้ได้เลยครับ
สแกน คิว อาร์ Code ติดตามข่าวสารบันเทิงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วย รวมไปถึงข่าวสารที่น่าสนใจจาก True Vision นะคะ สแกน คิว อาร์ Code นี้ไปได้เลยแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ
อืม
หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ กับ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี YouTube True Visions Official ค่ะ
แล้วก็ทางอีเมลนะครับสามารถส่งเข้ามาติชมรายการได้ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะแล้วก็แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยล่ะครับ
วันนี้พวกเราสองคนลาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ